สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้เรามาเจอกันในแบบฝึก 1.8 นะครับให้นักเรียนพิจารณารูปแล้วเติมคำตอบข้อที่ 1 เรามาทำความเข้าใจภาพประกอบก่อนนะครับเป็นรูปยางลบจำนวน 6 ก้อนนะครับเรารวมกลุ่มไว้กลุ่มเดียวกันส่วนดินสอเรารวมไว้กลุ่มเดียวกันนะครับ3กลุ่มแต่ละกลุ่มมีจำนวน 6 แท่งครับจากโจทย์ครับจำนวนยางลบคิดเป็นเศษส่วนเท่าไรของทั้งหมดให้นักเรียนดูจากแผนภาพนะครับมีทั้งหมดกี่กลุ่มครับยางลบจำนวน 1 กลุ่มนะครับส่วนดินสอจำนวน 3 กลุ่มเพราะฉะนั้นรวมกันแล้วได้กี่กลุ่มครับได้ทั้งหมด 4 กลุ่มนะครับในจำนวน 4 กลุ่มนี้เราจะต้องนำมาเขียนไว้เป็นตัวส่วนนะครับมีทั้งหมด 4 กลุ่มนะครับ เขียนไว้เป็นตัวส่วนตัวเศษนะครับตัวเศษจำนวนยางลบมีกี่กลุ่มครับมี 1 กลุ่มนะครับเพราะฉะนั้นให้นักเรียนเขียนตัวเศษเป็นเลขอะไรครับเลข 1 ถ้าหากนักเรียนไม่นับเป็นกลุ่มนะครับให้นักเรียนนับยางลบเป็นก้อนและดินสอเป็นแท่งนะครับยางลบมีทั้งหมดเท่าไหร่ครับยางลบมี 6 ก้อนนะครับส่วนดินสอทั้งหมดมี 18 แท่งเพราะฉะนั้นยางลบรวมกับดินสอเป็นกี่ชิ้นครับ24 ชิ้นนะครับเราก็เขียนเป็นตัวส่วนได้เลยครับส่วนยางลบนะครับมีทั้งหมดกี่ก้อนครับยางลบมี 6 ก้อนเพราะฉะนั้นเราก็เอานำมาเขียนเป็นตัวเศษครับหรือเศษ6ส่วน24ของทั้งหมดครับ ข้อต่อไปครับสำหรับข้อที่2นะครับโจทย์กำหนดเหรียญ1 บาทเหรียญ2 บาทเหรียญ5 บาทและเหรียญ10 บาทให้เรามาดูเหรียญบาทนะครับแบ่งออกเป็น2กลุ่มกลุ่มละ4เหรียญครับส่วนเหรียญ2 บาทแบ่งออกเป็น3กลุ่มกลุ่มละ4เหรียญเหรียญ5 บาทมีกลุ่มเดียวนะครับคือ4เหรียญส่วนเหรียญ10นะครับมี2กลุ่มนะครับกลุ่มละ4เหรียญโจทย์ถามว่าเหรียญ1 บาทคิดเป็นเศษส่วนเท่าไรของทั้งหมดให้เรามาดูตัวส่วนก่อนนะครับจากแผนภาพจะเห็นได้ว่าเราแบ่งออกได้ทั้งหมดกี่กลุ่มครับ จากเหรียญ1 บาทแบ่งเป็น2กลุ่มเหรียญ2 บาทแบ่งเป็น3กลุ่มเหรียญ5 บาท1กลุ่มและเหรียญ10 บาทอีก2กลุ่มรวมทั้งหมดกี่กลุ่มครับ เราก็จะรวมได้8กลุ่มนะครับในส่วนที่โจทย์ถามเหรียญ1 บาทมีกี่กลุ่มครับมี2กลุ่มนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าคิดเป็นเศษ2ส่วน8หรือถ้านักเรียนไม่นับเป็นกลุ่มนะครับนักเรียนอาจจะนับเป็นเหรียญก็ได้จำนวนเหรียญมีทั้งหมดกี่เหรียญครับ8กลุ่มกลุ่มละ4เหรียญก็จะได้ทั้งหมด32เหรียญส่วนเหรียญ1 บาทมีทั้งหมดกี่เหรียญครับมีทั้งหมด 8 เหรียญนะครับ หรือนักเรียนอาจจะเขียนเป็นเศษ8ส่วน32ของทั้งหมดก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับ ให้นักเรียนเติมตัวเลขแสดงเศษส่วนหรือจำนวนนับในช่องสี่เหลี่ยมครับ จากรูปนักเรียนจะเห็นว่ามีรูปภาพอะไรบ้างครับ มีรูปภาพชมพู่และก็มีน้อยหน่านะครับ ชมพู่กี่รูปครับ ชมพู่มีทั้งหมด 25 รูปนะครับ ส่วนน้อยหน่ามีทั้งหมดกี่รูปครับ น้อยหน่ามีทั้งหมด 15 รูปนะครับ โจทย์ถามอะไรครับ โจทย์ถามว่าจำนวนชมพู่คิดเป็นเศษส่วนเท่าไรของทั้งหมด เท่ากับกี่ผลนะครับ ให้นักเรียนดูในลักษณะของเศษส่วนก่อนนะครับ ช่องสี่เหลี่ยมส่วนด้วยช่องสี่เหลี่ยมสำหรับช่องสี่เหลี่ยมที่เป็นตัวส่วนครับ ให้นักเรียนดูจากรูปนะครับ แล้วทดลองแบ่งกลุ่มก่อน ได้ทั้งหมดกี่กลุ่มครับ ได้ทั้งหมด 8 กลุ่มนะครับ ส่วนที่เป็นชมพู่กี่กลุ่มครับ ส่วนที่เป็นชมพู่ 5 กลุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เศษ5ส่วน8ครับ ของจำนวนชมพู่และน้อยหน่ารวมกันกี่ผลครับ 40 ผลนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้เท่ากับให้นักเรียนดูจากชมพู่อย่างเดียวนะครับ ทั้ง 5 กลุ่มนับดูว่าได้ทั้งหมดกี่ผล ได้ทั้งหมด 25 ผลครับ หรือชมพู่ 25 ผลครับ น้อยนา 15 ผลครับ รวมแล้วได้กี่ผลครับ ได้ 40 ผล หรือเศษเท่าไหร่ส่วนเท่าไหร่ครับ ผลไม้รวมทั้งหมดกี่ผลครับ 40 ผลนะครับ เป็นจำนวนชมพู่เสียกี่ผลครับ จำนวนชมพู่ทั้งหมด 25 ผลนะครับ ของผลไม้ทั้งหมดกี่ผลครับ 40 ผลครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ 25 ครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่านักเรียนจะนับเป็นกลุ่ม หรือว่าจะนับเป็นผล ผลที่ได้ก็จะออกมาเท่ากันนะครับ คือ 25 ผล ข้อที่ 2 ครับ โจทย์กำหนดหนังสือภาษาอังกฤษมาให้ 2 กลุ่มนะครับ กลุ่มละ 5 เล่ม รวมทั้งหมด 10 เล่ม หนังสือเกี่ยวกับไดโนเสาร์ 3 กลุ่ม กลุ่มละ 5 เล่ม 15 เล่ม และหนังสือภาษาไทยอีก 1 กลุ่ม 5 เล่มนะครับ โจทย์ถามอะไรครับ โจทย์ถามจำนวนหนังสือภาษาอังกฤษคิดเป็นเศษส่วนเท่าไรของหนังสือทั้งหมด แล้วก็เท่ากับกี่เล่มนะครับ ให้นักเรียนมาดูเศษส่วนก่อนนะครับ ว่าเราจะเขียนยังไงได้บ้าง ให้นักเรียนดูเศษส่วนก่อนนะครับ ว่ามีทั้งหมดกี่กลุ่มนะครับ หนังสือภาษาอังกฤษ 2 กลุ่ม หนังสือไดโนเสาร์ 3 กลุ่ม และหนังสือภาษาไทยอีก 1 กลุ่ม รวมทั้งหมดกี่กลุ่มครับ รวมกันได้เท่ากับ 6 กลุ่มนะครับ นั่นก็คือจำนวนทั้งหมดเป็นตัวส่วนนะครับจำนวนกลุ่มทั้งหมดเป็นตัวส่วน ในส่วนที่โจทย์ถามก็คือหนังสือภาษาอังกฤษมีทั้งหมดกี่กลุ่มครับ มีทั้งหมด 2 กลุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเศษของเราก็จะต้องได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ2นะครับ ของทั้งหมดหนังสือทั้ง 3 ชนิดนี้มีกี่เล่มครับ มีทั้งหมด 30 เล่มนะครับ กลุ่มละ 5 เล่มทั้งหมด 6 กลุ่มก็จะได้เท่ากับ 30 เล่ม เป็นส่วนของหนังสือภาษาอังกฤษเสียกี่เล่มครับ 10 เล่มนะครับ หรือถ้าเรานับเป็นจำนวนเล่มจำนวนหนังสือมีทั้งหมดกี่เล่มครับ มีทั้งหมด 30 เล่มนะครับ ส่วนที่เป็นหนังสือภาษาอังกฤษกี่เล่มครับ ของจำนวนหนังสือทั้งหมดคือเท่าไหร่ครับ คือ 30 นะครับ เท่ากับกี่เล่มครับ จำนวนทั้งหมด 10 เล่มนะครับ ข้อต่อไปจัดกลุ่มพร้อมระบายสีแสดงเศษส่วนแล้วตอบคำถาม ในข้อที่ 1 รูปนกนะครับเขาแบ่งมาให้กี่กลุ่มครับ แบ่งมาให้เป็น 7 กลุ่ม กลุ่มละกี่ตัวครับ กลุ่มละ 5 ตัวครับสำหรับในข้อที่ 1 นะครับ ข้อที่ 1 ย่อย เศษ3ส่วน7ของ 35 เป็นเท่าใด ภาพนกมีจำนวนทั้งหมด 7 กลุ่ม เราแรงเงาแค่ 3 กลุ่มนะครับ กลุ่มที่ 1 กลุ่มที่ 2 และกลุ่มที่ 3 เมื่อเราแรงเงาครบ 3 กลุ่มแล้ว ให้เราลองนับดูสิครับว่าจำนวนนกที่เราแรงเงาไปใน 3 กลุ่มนั้นคือเท่าไหร่ มีจำนวนกี่ตัว มีทั้งหมด 15 ตัวนะครับ สำหรับข้อที่ 2 นะครับ โจทย์กำหนดรูปดอกไม้มาให้ทั้งหมด 8 กลุ่มนะครับ กลุ่มละ 3 รูปนะครับสำหรับข้อนี้นะครับครูยกตัวอย่างข้อ 2 ย่อยจำนวนรูปที่ไม่ระบายสีคิดเป็นเศษส่วนเท่าใดของทั้งหมด และมีกี่รูปให้เราพิจารณารูปที่ไม่ระบายสีนะครับ มีทั้งหมดกี่กลุ่มครับ มีทั้งหมด 3 กลุ่มนะครับ กลุ่มละกี่รูปครับ กลุ่มละ 3 รูป รวมทั้งหมดกี่รูปครับ รวมทั้งหมด 9 รูปนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนได้เป็นเศษ3ส่วน8ของทั้งหมดครับ และมีทั้งหมดกี่รูปครับที่ยังไม่ระบายสี มีทั้งหมด 9 รูปครับ สำหรับแบบฝึกนี้ครูยกตัวอย่างให้นักเรียนแค่นี้นะครับ ให้นักเรียนกลับไปทำมาเป็นการบ้านครับ เจอกันใหม่แบบฝึกหัดต่อไปครับ